สิบนิ้วพนม ก้ม กราบ ขอบคุณ เจ้าภาพคืนนี้ ที่ท่านจัดหา บ้านบารมี สร้างเป็นความดี ตรงหน้า
สิบนิ้วนน เนตรชนก ขอหยิบยก วอนไว้ นางนนมาฝากหัวใจ ขอฝากเอาไว้ คุณค่า
เราขอฝากชื่อ ฝากนามเอา ไว้ ที่อำภวา
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ และขอเสียงปรบมือให้กับดาวตลกซุปตา แห่งยุคนี้ครับน้องเติ้ลโนออน และน้องสีฟ้าบารมีน้องมอสบารมีครับ
เติ้ลไปนั่งทำไมเติ้ล
นั่งเป็นเพื่อนพี่นุเขาถูกเดี๋ยวเขาเหงา
เขายังไม่ได้เรียกเลยออกมาก่อน
กูเสือกมาเป็นไรไปล่ะ
เออสักวันแน่
สวัสดีครับพี่น้องชาวอัมพวาทุกท่าน
สวัสดีนะคะ
บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านเฉลียงติดกัน
ครับ
ผมมาที่นี่นะครับมาเล่นทำการแสดงที่นี่โอ้ขอบคุณมากครับแม่
นี่แค่พูดนะเนี่ยเราคุยสวมแหวนแล้ว
แม่ขอบคุณมากเลยนะครับ
อะไรวะ อะไรคุยอะไรกับแม่
ไม่ได้ นี่ขอบคุณโหคนภาวามาตั้งเยอะพกตังค์อยู่สองคนแง่ ขอบคุณมากนะครับวันนี้มาเล่นที่นี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับ
กลับอะไร
ปีหน้าก็ได้กลับมาเล่นที่นี่อีกนะครับทางเจ้าภาพหาเรามาเล่นที่กลาง
ค่ะ
ตลาดน้ำดำเนินเลย
เฮ้ย
ให้เล่นอีกนะ
เล่นในเรือเลยไง
เอ้ย ทำไมมีลิเกประชันไม่บอกกูวะ
รับเชิญ